สื่อออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะมันทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและความรู้ได้ง่ายขึ้น
ถ้าเราอยากทำสื่อออนไลน์ เราควรเริ่มต้นจากอะไรก่อน
1. กำหนดเป้าหมาย คิดให้ดีก่อนว่าต้องการสื่อออนไลน์เพื่ออะไร วางแผนเนื้อหา คิดเรื่องที่คนสนใจและเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ตั้งคำถามเพื่อค้นหาคำตอบที่คนอาจมี
แพลตฟอร์มไหนในการทำสื่อออนไลน์ที่ดีที่สุด คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสื่อออนไลน์อย่างไรบ้าง
สื่อออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะมันทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและความรู้ได้ง่ายขึ้น และเป็นช่องทางที่ดีในการสื่อสารและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้คนทั่วโลก
ถ้าเราอยากทำสื่อออนไลน์ เราควรเริ่มต้นจากอะไรก่อน
เมื่อคุณต้องการทำสื่อออนไลน์ เริ่มต้นได้โดยขั้นตอนเหล่านี้ 1. กำหนดเป้าหมาย คิดให้ดีก่อนว่าต้องการสื่อออนไลน์เพื่ออะไร เช่น การแบ่งปันความรู้ การสร้างชุมชน หรือการโปรโมทธุรกิจของคุณ วางแผนเนื้อหา คิดเรื่องที่คนสนใจและเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ตั้งคำถามเพื่อค้นหาคำตอบที่คนอาจมี 2. เลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสม เลือกช่องทางที่ใช้ในการเผยแพร่เนื้อหา เช่น เว็บไซต์ บล็อก สื่อสังคมออนไลน์ 4. สร้างเนื้อหา สร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและมีคุณภาพสูง ใช้ภาษาที่ชัดเจนและมีระเบียบ 5. โปรโมทและสร้างชุมชน โปรโมทเนื้อหาของคุณให้มีผู้ติดตามมากขึ้น สร้างความสัมพันธ์กับผู้ติดตามของคุณ 6. วัดผล วิเคราะห์ผลการทำสื่อออนไลน์ เพื่อปรับปรุงและปรับแผนการตลาดต่อไป
แพลตฟอร์มไหนในการทำสื่อออนไลน์ที่ดีที่สุด
การทำสื่อออนไลน์มีหลายแพลตฟอร์มที่คุณสามารถใช้ได้ แต่ความเหมาะสมขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และเนื้อหาที่คุณต้องการแบ่งปัน ตัวอย่างแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดประกอบด้วย 1. เว็บไซต์ สร้างเว็บไซต์เพื่อแสดงเนื้อหา สินค้า บริการ และข้อมูลสำคัญของธุรกิจของคุณ 2. บล็อก เขียนบทความที่น่าสนใจและมีคุณค่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของคุณ 3. social media ใช้เพื่อสร้างความสนใจและสร้างชุมชนของผู้ติดตาม 4. วิดีโอ ใช้เพื่อสร้างเนื้อหาที่มีความสนใจ และตอบสนองความต้องการของผู้ชม Podcast สร้างเนื้อหาเสียงที่แพลตฟอร์ม Podcast สามารถเผยแพร่ได้ง่าย 6. อีเมล ใช้ในการสื่อสารติดต่อประสานงานกับลูกค้าและผู้ติดตาม 7. แอปพลิเคชัน สร้างแอปพลิเคชันเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ในการให้บริการ คลังข้อมูลออนไลน์ สร้างสื่อสารการศึกษาเพื่อการศึกษา
ถ้าผมอยากทำ เนื้อหาประชาสัมพันธ์ จังหวัดจันทบุรี ในช่วงหน้าฝน เราควร เริ่มต้นอย่างไร
หากคุณต้องการทำเนื้อหาประชาชนสำหรับจังหวัดจันทบุรีในช่วงหน้าฝน คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยขั้นตอนเหล่านี้ 1. วางแผนเนื้อหา คิดแผนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับช่วงหน้าฝน เช่น การเตรียมตัว การเที่ยวพระราชพิธี การฉลองเทศกาล หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมกับฤดูฝน สร้างเนื้อหา เขียนบทความ ถ่ายทอดเรื่องราว หรือสร้างวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่คุณวางแผนไว้ การถ่ายทอดเนื้อหา ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เหมาะสม เช่นเว็บไซต์ บล็อก social media หรือพอดแคสต์ เพื่อให้เนื้อหาไปสู่กลุ่มเป้าหมาย 4. การโปรโมทและการสื่อสาร ใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อโปรโมทและสร้างความติดตาม สามารถใช้โพสต์ ภาพถ่าย วิดีโอ หรือการเล่าเรื่องผ่านช่องทางต่างๆได้ 5. วัดผลและปรับปรุง ติดตามผลการทำเนื้อหาเพื่อปรับปรุงและปรับแผนการตลาดต่อไป
อยากให้ Chat GPT เชิญชวนให้คนมาอยู่จันทบุรี
คุณอาจเริ่มต้นจากการเชิญชวนผ่าน social media หรือเว็บไซต์ โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว อาหารท้องถิ่น และประสบการณ์ชีวิตที่มีความสุขในจันทบุรี
Chat GPT คุณคิดว่าจันทบุรีน่าอยู่ไหม
จันทบุรีเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มากครับ มีทั้งธรรมชาติที่งดงาม เช่นทะเลสาบและภูเขา เพื่อให้ได้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย
อยากจะให้ Chat GPT เชิญชวนคนมาเที่ยวจันทบุรี
เชิญชวนผู้คนมาเที่ยวจันทบุรี ได้ด้วยการพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่น หาดเจ้าหลาวที่สวยงาม พุทธอุทยานที่สมบูรณ์และเงียบสงบ
ขอบคุณครับ เอาละครับ ทิ้งท้ายเราจะดูแลสุขภาพในช่วงฝนตกอย่างไรครับ
ในช่วงฝนตกคุณควรดูแลสุขภาพโดยการ 1. ใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสม ใช้เสื้อฝนหรือร่มเพื่อป้องกันจากน้ำฝนและความเย็น 2. รักษาความสะอาด ล้างมือบ่อยเย็นและเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งของที่เป็นโรค 3. ดื่มน้ำเพียงพอ รักษาระดับความชื้นในร่างกายโดยการดื่มน้ำมากพอ 4. อาหารที่มีประโยชน์ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงอาหารไม่สุขภาพ 5. ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม คงที่ในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
เป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ
ยินดีครับ